ยอดองุ่นนะคะ ที่โดนเพลี้ยไฟดูดน้ำเลี้ยง ใบเขาก็จะหงิกงอแบบนี้นะคะ อันนี้คือมินเว้นช่วงนะคะ มินไม่ได้พ่นน้ำส้มควันไม้ตลอด แล้วหลังจากนั้นนะคะ มินก็พ่นทุกๆวันเลยค่ะ ไม่มีวันเว้นวันหยุดเลย มันก็ค่อยๆดีขึ้นนะคะ จากตอนนั้นที่ใบมันหยิกงอนะคะ ตอนนี้ ยอดเขาก็เริ่มกลับมาดีขึ้นแล้วนะคะ อันนี้สังเกตยอดที่แตกมาใหม่ ไม่มีอาการหงิกงอจากการโดนเพลี้ยดูดน้ำเลี้ยงแล้วนะคะ ดีขึ้นมาแล้วค่ะ แต่ช่วงนี้ก็ยังต้องพ่นทุกวันนะคะ นี่เลย ยอดมันออกมาสมบูรณ์ใบไม่หงิกงอแล้วค่ะ แต่ก่อนหน้านี้นะคะ โดนดูดน้ำเลี้ยงไปแบบเยอะเลยค่ะ นี่เลยใบเสียหายหมดเลย ก็จะเลี้ยงยอดนี้นะคะ ยอดนี้หายแล้วนะคะ ปลูกแบบอินทรีย์มันปลูกค่อนข้างยากนะคะ เราต้องใส่ใจมันมากๆ ไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงนะคะ อยู่ที่สวนใช้น้ำส้มควันไม้อย่างเดียวค่ะ สำหรับคนที่ไม่มีเวลานะคะ มินไม่แนะนำให้ทำตามนะคะ ไม่แนะนำให้ทำแบบมินนะคะ อันนี้ก็คือมินมีเวลาอยู่ที่สวนตลอดนะคะ มินก็เลยปลูกแบบอินทรีย์นะคะ เป็นการลองปลูกองุ่นอินทรีย์ครั้งแรกนะคะ ปกติจะเป็นผักอินทรีย์อย่างอื่นนะคะ แบบมีผักมีสตรอเบอรี่นะคะ แต่องุ่นนี่เป็นปีแรกที่มินปลูกอินทรีย์นะคะ แล้วก็เป็นครั้งแรกยังอยู่ในขั้นตอนทดลองอยู่นะคะ นี่เลยค่ะ